ยากูซ่า หลายคนอาจจะคิดว่า ยากูซ่าคือแก๊งอันธพาล แต่นั่นคุณอาจเข้าใจผิด ยากูซ่าในประเทศญี่ปุ่นนั้น มีความพิเศษไม่เหมือนกับมาเฟียในประเทศอื่นๆ หรือไม่เหมือนกับแก๊งอันธพาลทั่วไป แต่ยากูซ่าในประเทศญี่ปุ่น คือกลุ่มคนที่มีกฎ มีระเบียบ และมีกติกามากกว่าประชาชนทั่วไปในประเทศเสียอีก รวมถึงมีการปกครองแบบชั้นๆ และมีผู้นำสูงสุดอีกด้วย ยากูซ่าเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจในประเทศญี่ปุ่นอย่างมาก โดยเฉพาะธุรกิจสีเทา เช่น ธุรกิจปาจิงโกะ สล็อตแมชีน งานบริการด้านสถานบันเทิงยามค่ำคืน ไนท์คลับ บาร์ ยาเสพติด การค้าประเวณี และรวมไปถึงอุตสาหกรรมหนัง เอ วี ที่โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งธุรกิจสีเทาเหล่านี้เป็นหนึ่งใน จี ดี พี ที่มากมายของมวลรวมทั้งประเทศ และมีแรงงานคนทำงานเป็นจำนวนมากซึ่งมันมีผลต่อ จี ดี พี ของประเทศจนรัฐบาลญี่ปุ่นต้องให้ความสนใจ ทั้งๆที่ตอนประกาศกับประชาชน ทุกรัฐบาลจะประกาศว่าจะกำจัดแก๊งยากูซ่าเหล่านี้ให้สิ้นซาก แต่ความจริงก็คือ รัฐบาลของประเทศจำต้องให้แก๊งเหล่านี้คงอยู่ต่อไป หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนก็คือ ยากูซ่าเป็นรัฐบาลอีกชุดหนึ่งของประเทศ ที่บริหารเศรษฐกิจในฝั่งสีเทานั่นเอง ในคลิปนี้ช่อง C cat Thai เราจะมาเจาะลึกเรื่องของแก๊งยากูซ่า แก๊งมาเฟียสัญชาติญี่ปุ่นแบบละเอียด หากใครเคยไปญี่ปุ่นแล้วมีประสบการณ์เกี่ยวกับแก๊งยากูซ่า ก็สามารถแชร์เล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย และก่อนการรับชม หากใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ให้กดไลค์คลิปนี้ หากมียอดไลค์จำนวนมาก เราจะนำเรื่องอื่นๆในด้านมืดของญี่ปุ่นมาทำคลิปให้เพื่อนๆเพิ่มเติมอีก
Yakuza in Japan.
C cat.
จุดเริ่มต้นของยากูซ่า เท่าที่นักวิชาการได้ประเมินเอาไว้ เราจะย้อนกลับไปที่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในสมัยเอโดะ ในยุคนั้นได้มีกลุ่มซามูไรที่ไม่มีเจ้านาย หรือที่เราเรียกกลุ่มนี้ว่า โรนิน คนกลุ่มนี้จะมีหน้าที่เหมือนตำรวจในยุคปัจจุบัน ซึ่งหน้าที่หลักคือ พวกเขาจะคอยปกป้องและพิทักษ์สันติราษฎร์ให้แก่ประชาชนในชุมชนในเขตปกครองของเขานั่นเอง โดยที่รายได้ของพวกเขาคือการเก็บค่าคุ้มครองจากประชาชน แต่เงินเหล่านั้นก็ไม่ใช่ภาษีที่จ่ายให้ผู้ปกครอง เพราะเจ้าหน้าที่จริงๆจากฝ่ายปกครอง ก็ไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง และในหลายๆกรณี ประชาชนจะมองกลุ่มโรนินเหล่านี้ว่า เป็นโรบินฮูดที่นำเงินจากคนรวยและมีอำนาจ มาแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ยากไร้ ซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่า ในสมัยนั้น ประเทศญี่ปุ่นถูกปกครองด้วยระบบโชกุน ที่กุมอำนาจยิ่งใหญ่ และสังคมสมัยนั้นก็มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูง ผู้ปกครองในสมัยนั้น มักจะใช้อำนาจบีบบังคับประชาชนมากมาย แต่ก็มีเพียงแค่โรนินเหล่านี้ ที่ชาวบ้านสามารถพึ่งพาได้ เหตุการณ์ช่วยเหลือชาวบ้านเหล่านี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสมัยก่อน แต่ถ้าหากใครจำเรื่องราวของคลื่นสึนามิ ที่ถล่มญี่ปุ่นในปี สองพันสิบเอ็ด ได้ ในเวลานั้นได้เกิดคลื่นสึนามิถล่มฟุกุชิมะ ทำให้โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ และบ้านเรือนผู้คนได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง คนกลุ่มแรกที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชนในขณะนั้นคือกลุ่มยากูซ่านั่นเอง ซึ่งทำให้คนทั้งโลกต้องตกใจ เมื่อมีแก๊งมาเฟียออกมาช่วยเหลือผู้คน เพราะคนในหลายประเทศทั่วโลกไม่เข้าใจคำว่ายากูซ่าอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม เราก็ปฏิเสธไม่ได้ ในเรื่องของอาชญากรรมและความรุนแรงที่กลุ่มยากูซ่าเป็นผู้ก่อ แต่ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นการทะเลาะวิวาทระหว่างแก๊ง ซึ่งโดยรวมแล้วจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งในพื้นที่การปกครองที่ซ้อนทับ หรือธุรกิจที่ซ้อนทับกัน และแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวกันมากกว่า โดยที่กลุ่มคนเหล่านี้มักไม่มายุ่งหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไป หากคนทั่วไปไม่ไปยุ่งกับพวกเขา เพราะพวกเขาก็ไม่ได้มีเวลามาทำความเดือดร้อนให้กับคนทั่วไป พวกเขายังมีงานของพวกเขาที่ต้องทำอีกมากมาย ถึงแม้กลุ่มโรนินในสมัยก่อนจะมีความสำคัญอย่างมากในสังคมญี่ปุ่น แต่เนื่องด้วยเงินค่าคุ้มครองที่พวกเขาเก็บ ก็ไม่ได้นำเข้าสู่รัฐ และมีอำนาจมากมายที่ซ้อนทับกับอำนาจของรัฐ ดังนั้น คนกลุ่มนี้จึงเป็นฝั่งตรงข้ามกับรัฐในทุกยุคทุกสมัย และเมื่อกลุ่มคนเหล่านี้มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็มีการรวมตัวกันและเราเรียกคนกลุ่มนี้ว่า ยากูซ่า จวบจนปัจจุบัน ซึ่งเราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่า ยากูซ่า ในเบื้องต้นกันก่อน ยากูซ่า หรือที่คนญี่ปุ่นบางคนจะเรียกว่า โกกูโด หรือในอีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่อทางการที่รัฐบาลญี่ปุ่นเป็นคนตั้งให้คือ องค์กรโบเรียวกูเดง ซึ่งแปลว่า กลุ่มองค์กรที่ใช้ความรุนแรง แต่จริงๆแล้ว คำว่ายากูซ่ามีที่มา คำว่า ยากูซ่า เชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากเกมไพ่ของญี่ปุ่น โออิโชคาบุ ซึ่งคล้ายกับบาคาร่า ในเกม คะแนนจะถูกกำหนดโดยการเพิ่มมูลค่าของไพ่ และตัวเลขสุดท้ายของผลรวมจะถูกนับเป็นคะแนน การรวมกันของ แปด เก้า และ สาม ในเกมเป็นมือที่แย่ที่สุดโดยมีคะแนนเป็นศูนย์ ตัวเลขเหล่านี้เรียกว่ายา กู และซะ ตามลำดับ ในระบบการนับแบบเก่าของญี่ปุ่น นี่คือที่มาของคำว่า ยากูซ่า ทุกวันนี้ ตัวเลขในภาษาญี่ปุ่นยุคใหม่ออกเสียงว่า ฮาจิคุ และซัง ซึ่งบางครั้งใช้เรียกกลุ่มยากูซ่า ชื่อยากูซ่าได้รับเลือกเนื่องจากผู้ที่ถือไพ่แปด เก้า และสามในมือ ต้องใช้ทักษะขั้นสูงในการควบคุมเกมและเอาชนะเกม เฉพาะผู้ที่มีทักษะมากที่สุดเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนไพ่ในมือที่ไม่ดีนี้ให้เป็นผู้ชนะได้ โครงสร้างองค์กรของแก๊งยากูซ่า ภายในองค์กรของยากูซ่า จะมีลักษณะโครงสร้างการปกครองคล้ายๆกับองค์กรเอกชนทั่วไป แต่ที่แตกต่างออกไปคือ ยากูซ่า จะมีแนวทางการปกครองเหมือนคนในครอบครัว ให้ความรักและมิตรภาพ และแบ่งเงินให้สมาชิกตามลำดับชั้น และพวกเขาจะเคร่งครัดกับการเคารพในระดับชั้นสูงมาก หัวหน้าสูงสุดของยากูซ่าคือ โอยบุง ซึ่งคนในแก๊งจะนับถือเป็นดั่งพ่อของเขา และโอยบุง ก็จะรักคนในแก๊งเหมือนลูกๆของเขา แต่การเป็นโอยบุงนั้นไม่ได้ง่าย เพราะตำแหน่งนี้จะถูกแต่งตั้งขึ้นจากผู้สืบสายเลือด หรือโอยบุงคนก่อนเท่านั้น และตำแหน่งรองลงมาจะแบ่งตามสายงานต่างๆได้แก่ หนึ่ง ไซโคโคมง เป็นผู้บริหารที่ปรึกษาอาวุโส ประกอบด้วย ชินกิอิงเป็นนักกฎหมาย และไคเคเป็นเหรัญญิก สอง ซงบูโจ เป็นผู้ดูแลสำนักงานใหญ่ สาม วาคังชิระ เป็นรองหัวหน้าใหญ่ บริหารแก๊งในระดับภูมิภาค มีลูกน้องคือวาคาชุ สี่ ชะเทงชิระ เป็นหัวหน้าสาขาผู้นำท้องถิ่น ประกอบด้วย เคียวไดซึ่งเป็นสมาชิกระดับสูงในแก๊ง และชะเทเป็นสมาชิกระดับล่างในแก๊ง นอกเหนือจากนี้ แก๊งใหญ่ๆจะแตกเป็นกลุ่มย่อยๆ และจะมีหัวหน้าของกลุ่มย่อยดูแลอีกที คุณสมบัติหัวหน้าแก๊งย่อยนั้น มีหลายอย่างเช่น บู๊เก่ง หาเงินเข้าแก๊งได้ รับผิดแทนนายได้ เช่น ไปติดคุกแทนนายมาแล้วก็ได้รับการตอบแทน ซึ่งจะส่งผลต่อการเลื่อนลำดับชั้น พูดง่ายๆก็เหมือนกับบริษัททั่วไปที่พนักงานมีผลงานเข้าตาเจ้านายนั่นเอง ส่วนการเลื่อนชั้นในตำแหน่งสูงๆจะเกี่ยวข้องกับการสืบสายเลือดทางตระกูล แต่หากเป็นแก๊งเล็กๆก็อาจมีคนชั้นล่างๆขึ้นมาปกครองได้ ส่วนแก๊งใหญ่ระดับประเทศของญี่ปุ่นนั้น การจะเลื่อนลำดับชั้นเป็นหัวหน้าแบบนี้ทำได้ยาก ดังนั้นผู้ที่มีความเป็นผู้นำสูงและสามารถรวบรวมลูกน้องในสังกัดจำนวนมากได้ แต่ไม่ได้มีสายเลือดสืบทอด ก็มีบ้างที่แตกออกเป็นแก๊งใหม่ ที่มาของคนในแก๊งยากูซ่าจะมีพื้นฐานที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ถูกครอบครัวทอดทิ้ง หรือได้รับการกดดันจากครอบครัวหรือโรงเรียน แม้กระทั่งคนต่างชาติที่ลี้ภัยมาจากประเทศอื่นๆก็มี ดังนั้นแก๊งยากูซ่าจึงเป็นที่ที่คนเหล่านี้มอบความอบอุ่นให้เหมือนคนในครอบครัว คอยดูแลกันและกัน มอบความรัก มอบอาชีพ และเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน อย่างไรก็ตาม แก๊งยากูซ่าในประเทศญี่ปุ่นจะมีหลายแก๊ง แต่จะมีแก๊งใหญ่ๆไม่กี่แก๊งที่มีบทบาทสำคัญในประเทศ ซึ่งแก๊งสำคัญที่ยิ่งใหญ่ในประเทศจะมีด้วยกันสามแก๊งดังนี้ หนึ่ง ยามากูจิ-กูมิ กลุ่มยากูซ่าที่ใหญ่ที่สุด ยามากูจิ-กูมิ กลุ่มยากูซ่าซึ่งมีสมาชิกเกือบครึ่งหนึ่งของสมาชิกยากูซ่าทั้งหมด ซึ่งมีสมาชิกประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย คน มีต้นกำเนิดที่โกเบและขยายไปทั่วญี่ปุ่น เอเชีย และสหรัฐอเมริกา สอง สุมิโยชิ-ไค แก๊งยากูซ่าที่ใหญ่เป็นอันดับสอง สุมิโยชิ-ไคจากโอซาก้า มีสมาชิกประมาณ แปดพันห้าร้อย คน สาม อินางาวา-ไค แก๊งยากูซ่าที่ใหญ่เป็นอันดับสาม อินางาวา-ไค มีสมาชิกประมาณ หกพันหกร้อย คน มีฐานอยู่ที่โตเกียว โยโกฮาม่า เอกลักษณ์ของชาวแก๊งยากูซ่า โดยทั่วไปแล้วจะเห็นได้ชัดจากรอยสักที่สวยงามตามลำตัว และแขนขา หรือบางคนก็มีนิ้วมือบางนิ้วที่ขาด เพราะเกิดจากการตัดนิ้วตัวเอง เพื่อลงโทษตัวเองเมื่อทำงานผิดพลาด นั่นแสดงถึงความรับผิดชอบ และความจงรักภักดีต่อหัวหน้าอย่างที่สุด สมาชิกยากูซ่ามักจะสวมสูทสีสันสดใสและแว่นกันแดด ซึ่งทำให้จดจำได้ทันที ยากูซ่ามีชื่อเสียงในด้านความเย่อหยิ่ง นิสัยหยาบกระด้าง และแตกต่างจากคนญี่ปุ่นทั่วไปที่มักมีท่าทีสงบและไม่อวดดี อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าสมาชิกทุกคนจะแต่งกายในลักษณะที่โจ่งแจ้ง และบางคนอาจดูเหมือนคนทั่วไป พวกเขาอาจเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาผ่านรอยสักหรือเข็มกลัดที่มีสัญลักษณ์ของแก๊ง พวกเขามักมีรอยสักรูปมังกร ปลาคาร์ฟ เทพเจ้าจีน หรือตัวละครที่แข็งแกร่งซึ่งมักจะซ่อนอยู่ใต้เสื้อผ้า ในประเทศญี่ปุ่นนั้น จะมีโรงอาบน้ำสาธารณะ ที่หลายแห่งจะห้ามคนที่มีรอยสักเหล่านี้มาใช้บริการ เพราะทางเจ้าของโรงอาบน้ำจะคิดว่า คนที่มีรอยสักจะมีโอกาสสูงที่จะเป็นสมาชิกแก๊งยากูซ่า นั่นจะทำให้ลูกค้าทั่วไปกลัวที่จะใช้บริการร่วมกับสมาชิกแก๊งยากูซ่า ดังนั้นหากคนต่างชาติที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ต้องระวังเรื่องรอยสักให้มากๆ เพราะในหลายๆสถานที่ เขาจะไม่ค่อยต้อนรับลูกค้าที่มีรอยสัก เรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย ส่วนในเรื่องของการตัดนิ้วนั้น ในโลกของยากูซ่า ถือเป็นหนึ่งในประเพณีที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือ ประเพณียูบิซึเมะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตัดนิ้วเพื่อเป็นการขอโทษ หรือแสดงความสำนึกผิด เมื่อสมาชิกยากูซ่ากระทำความผิดร้ายแรง พวกเขาจะต้องตัดข้อนิ้วก้อยข้างซ้ายออก และห่อด้วยกระดาษให้เจ้านายของตน ถ้าทำผิดอีกก็จะต้องตัดข้อนิ้วที่เหลือเพิ่ม นี่คือสาเหตุที่สมาชิกยากูซ่าบางคนในปัจจุบันมีนิ้วขาด ปัจจุบันแก๊งยากูซ่าก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมคนญี่ปุ่นทั่วไป เพราะด้วยธุรกิจสีเทาที่พวกเขาทำ และความรุนแรงที่พวกเขาได้ก่อขึ้น บางครั้งก็มีผลกระทบกับคนทั่วไปอยู่บ้าง ดังนั้นคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะหลีกเลี่ยง หรือเว้นการมีปัญหากับคนของแก๊งยากูซ่า แต่คนญี่ปุ่นก็ไม่ถึงกับกังวลมากมาย เพราะถือว่าเขาก็อยู่ส่วนเขา เราก็อยู่ส่วนเรา หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า และคบค้าสมาคม เพียงเท่านี้เขาก็ไม่มายุ่งกับเราแล้ว ยากูซ่าตัวจริง พวกเขาจะไม่ยุ่งกับสามัญชน แต่จะมุ่งไปกับธุรกิจสีเทา แต่บางครั้งก็ช่วยดูแลเมืองเช่น ให้สมาชิกแก๊งมาช่วยเก็บขยะช่วงฮาโลวีน และมาแจกของให้เด็กๆ ซึ่งพวกนี้เขาใช้อำนาจคุมแบบที่ตำรวจทำไม่ได้ นั่นบางทีทำให้ชาวบ้านสบายใจกว่าการพึ่งพาตำรวจ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ และชอบเรื่องลึกลับจากทั่วทุกมุมโลก แนะนำให้กดติดตามช่อง C cat Thai เราจะทำคลิปที่สนุกและได้สาระให้เพื่อนๆได้ดูอย่างต่อเนื่อง และเราจะทำคลิปคุณภาพแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีก เราสัญญา ขอบคุณค่ะ
C cat.